ฟื้นฟู ดูแล ส่งมอบกำลังใจ ปันน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงราย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง 1,000 ชุด ถุงยังชีพ 1,000 ชุด น้ำดื่ม 1,000 แพ็ค ไข่ไก่ 1,000 ฟอง เพื่อไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันที่ 13 กันยายน 2567 จุดที่ 1 มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม หมู่บ้านลลิตา 2 ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จุดที่ 2 บ้านหนองปึง หมู่ 19 ตำบลดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จุดที่ 3 บ้านปางลาว หมู่ 10 ตำบลดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จุดที่ 4 บ้านสันปอแตง หมู่ 10 16 ตำบลดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย หมู่ 10 และ 16 อาคารประชาร่วมใจ บ้านสันป่าแตง หมู่ 16 ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จุดที่ 5 หมู่บ้านป่ากุ๊กและชุมชนอาข่า ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย วันที่ 14 กันยายน 2567 น้ำดื่ม 400 แพ็ค ไข่ไก่ 400 แผง ข้าว 5 กิโล 400 ถุง ข้าวกล่อง 400 กล่อง จุดที่ 1 หมู่บ้านรวมมิตร หมู่ 2 กะเหรี่ยง อาข่า ม้ง ลาหู่ ลีซู ไทลื้อ ขมุ และลัว ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จุดที่ 2 ศูนย์พักพิง ศูนย์การเรียนรู้ CCF เชียงราย ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นศูนย์พักพิงของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบของน้ำท่วม ที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงจำนวน 7 หมู่บ้าน จุดที่ 3 ชุมชนบ้านป่ายางหลวง หมู่ 3 ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นำโดย พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ดอกเตอร์ พระครูไทย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพิชยญาติการาม วรวิหาร ผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศาราม ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยพระเทพญาณเวที เจ้าอาวาสวัดศรีอุโมงค์คำ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา และพระครูปรีชาวุฒิกร เจ้าคณะเขตบางบอน เจ้าอาวาสวัดบางบอน